สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะคลิปนี้เป็นคลิปก่อนนอนก่อนนอนคืนนี้เขาฝากมาบอกเพื่อนๆว่าอะไรนะคะ ก็ มันเป็นคลิปโดยรวมเนาะอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะดูไว้เป็นแนวทางนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามนะคะสำหรับการร่วมบุญนะคะหนังสือธรรมะหนังสือสวดมนต์นะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับเอ่อกำลังใจนะคะแล้วก็การสมัครสมาชิกนะคะที่เป็นการช่วยสนับสนุนช่องนะคะช่องทางหนึ่งนุ่นขอบพระคุณมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะว่าคืนนี้เขาจะฝากมาบอกเพื่อนๆว่าอะไร เราจะใช้อะไรดีอะใช้การ์ดข้อความแล้วกันเนาะวันนี้ ขอบคุณนะที่กลับมา ขอบคุณนะที่ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามเธอยังอยู่เคียงข้างฉัน ตอนนั้นน่ะก็รู้นะว่าทำให้เธอเสียใจ แต่เป็นฉันเองที่ไม่พร้อม แต่จริงๆอ่ะ ฉันอ่ะอยากให้เราเป็นแฟนกันนะ ฉันแอบชอบเธอมาตั้งนานแล้ว เธอเชื่อใจฉันได้นะ ฉันอยากให้เธอเชื่อใจฉัน เพราะว่าการได้เจอกันน่ะสำหรับฉันน่ะมันสำคัญมากๆเลยนะ ไม่รู้ว่าเธอคิดเหมือนกันไหม แต่การที่ฉันได้เจอเธออะเธอทำให้ฉันอะอยากเป็นคนที่ดีขึ้นมากๆ เพราะว่าฉันเองรู้สึกว่าเรายังมีอะไรที่มันไม่เหมาะสมกัน ฉันเองเนี่ยจะต้องพัฒนาตัวเองมากกว่านี้ถ้าฉันอยากแต่งงานกับเธอ แต่พอเห็นท่าทีของเธอบางครั้งอ่ะก็รู้สึกว่าท้อนะ บางครั้งก็บอกกับตัวเองว่าอย่าพยายามอีกเลย แต่ฉันมันก็เป็นคนรักเดียวใจเดียวอ่ะ สุดท้ายแล้ว ก็ต้องกลับมารักเธออยู่ดี เพราะว่าฉันไม่เคยลืมเธอแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวเลย ฉันน่ะรักเธอเหมือนเดิมนะ แค่ไม่ได้แสดงออกเท่านั้น และอยากให้เธอรู้ว่า ฉันยังคิดหรือฉันยังฝัน ฉันยังหวังอยู่ว่าสักวันหนึ่งอ่ะ เราจะได้เป็นแฟนกันนะ และคนที่ฉันอยากแต่งงานด้วยอ่ะก็ยังเป็นเธอเสมอ ไม่เคยมีใครในใจฉัน นอกจากเธอเลยนะ ฉันจะพยายามทำตัวเองให้ดีขึ้นมากกว่านี้ เพื่อให้วันหนึ่งเธอรู้สึกภาคภูมิใจ ที่จะได้ใช้ชีวิตคู่ไปกับฉัน หรือฉันอยากเป็นคนที่เธอสามารถเชื่อใจได้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรอ่ะ ฉันจะสามารถดูแลเธอได้ดี แม้ว่ายังจะไม่พร้อม เพราะว่าเราไม่เหมาะสมกัน แต่ไม่ได้แปลว่าไม่มีใจนะ ไม่ได้แปลว่าไม่ได้คิดอะไรนะ คิดมาตลอด แล้วก็รักมาตลอด และสิ่งที่หวังมาตลอด ก็คือ กลับมานะ และถ้าเธอกลับมาจริงๆ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะ ที่กลับมา เพราะเธอคือความรักของฉัน นี่คือข้อความก่อนนอนนะคะ ที่เขาฝากมาบอกเพื่อนๆ ซึ้งไหมนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอักษรนะคะ อ่ะมันน้อยๆจังอะเพื่อน โอ๊ยโอ๊ยติดนิ้ว อ่ะ มีตัว U ค่ะ ตัวปอปาค่ะ ขอขวด รอจุรานะคะ จะกระดกลิ้นทำไม ตัว D ตัวรอเรือค่ะ ตัว Q แล้วก็ตัวมอม้า วันนะคะ วันอังคาร วันพุธ วันอังคาร วันพุธนะคะ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์นะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูธาตุกัน ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุลมเมถุนตุลกุม ธาตุไฟค่ะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบาย